บิสกิตคุณยายทำเป็นลูกฮอกกี้ดีจังปล่อยให้นั่งอยู่ในกล่องซะตั้งนาน
นายพูดถูกบักซี่บอยร่อนนี้เป็นบ้าเลยเพราะฉันเอาเกรวี่เก่าออกอะ ว้าว
ทัสยิง เขาได้สกอร์
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแน่
บัคส์ดัฟฟี่ทัสห้องนั่งเล่นไม่ใช่สนามฮอกกี้นะลูก
เออเราไม่ได้เล่นฮอกกี้ครับคุณยาย
เรากำลังเล่นโรลเลอร์บิสกิตครับ
ทัสเก็ตได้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 
นั่นก็เถอะเล่นในนี้นะมันไม่ปลอดภัยเดี๋ยวเธอก็ทำของแตกหรือพังหรืออาจจะเจ็บตัว
ขอโทษครับคุณยาย
ขอโทษครับคุณยาย
ไม่เป็นไรเอาละยายจะออกไปทำงานที่โรงเลี้ยงผึ้งโรงใหม่ของยายซะหน่อยเธอสามคนอยู่ในบ้านกับคนอื่นๆนะ ยังไม่อยากให้ใครโดนผึ้งต่อย ถ้าพวกเธอทุกคนเป็นเด็กดีเราก็จะมีน้ำผึ้งสดๆใหม่ๆบนบิสกิตให้ทุกคนกินบ่ายนี้นะจ๊ะ
สุดยอดเราเล่นโรลเลอร์บิสกิตข้างนอกไม่ได้ข้างในก็เล่นไม่ได้
เปล่าคุณยายบอกว่าเราไม่ควรเล่นในห้องนั่งเล่นแต่คุณยายไม่ได้บอกว่าเล่นในห้องเด็กเล่นไม่ได้
ไปห้องเด็กเล่นกัน
เออเราควรเล่นในห้องนั่งเล่นก่อนที่เราจะ ทำของแตก
ฮะบอกฉันสิว่าเราไม่เป็นไร
คราวนี้พวกนายแย่แน่เลย
อืมขอเวลานอก
ทาสจ๋าเธอฝ่าฝืนคำสั่งของยายรู้ไหม